บ่าวยอดอยากให้คนทั่วโลกได้เห็นคลิปนี้นะครับ ทุกคนทั่วโลกต้องรุมประณามนะครับ เขมรเกิดจาก DNA ความชั่วนะครับ ไม่บันยะบันยังนะครับ แม้แต่เด็กคนแก่สตรีนะท่านผู้ชมนี่
នេះបងប្អូន អើយ នេះមានសំណាងហើយនេះ ជួយញិតគ្រាប់ញិតគីបប្តីនេះ ជួយញិត
นะ นะครับ
គ្រាប់ហើយនេះ ជួយញិតក្បាលគីបប្តីឡើង
นี่นะครับนะ
នេះពួកខ្ញុំមានសំណាងមែននេះ នេះហើយប្តីទាហាន ជីវិតប្តីទាហានតស៊ូមក
นะท่านผู้ชมนะ นี่ครับ
តទៅណាមិនរួចក៏ប្តីឡើងទៅបាញ់ មិនទៅនោះ ជួយដាក់គ្រាប់ណែឯង ជួយជូនគ្រាប់ណែឯង
นะครับท่านผู้ชม นี่คือเขมรนะท่านผู้ชมนะ คือเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูอีกครั้งหนึ่ง คือเขมรเนี่ยจะไม่มีความกลัว ทำไมนะครับ เขาบอกว่าเขาจะต่อสู้กับไทยนะ ในเนื้อหาคลิปคือ ในนั้นก็จะแสดงให้เห็นถึงความ เขาเรียกว่า DNA ชั่วท่านผู้ชมนะ ก็เกิดมาก็ชั่วเลยนะ ซึ่งเขมรเนี่ยโดนฮุนเซนนะครับเป่าหูให้เด็กและสตรีเนี่ยก็จะมองว่าประเทศไทยไม่ดี หาข้อมูลที่เป็นเท็จเนี่ยมาเผยแพร่นะครับ แล้วก็สตรีนะครับ แล้วก็เด็กเนี่ยนะท่านผู้ชม เอาไอ้นั่นน่ะระเบิดพลีชีพอะท่านผู้ชมเนาะ ที่เขาจะไปใส่ในโดรนน่ะ เพราะว่าเขมรปัจจุบันนี้เขมรเนี่ยมีโดรนครับท่านผู้ชม มีโดรนนะครับ มีโดรนที่เป็นคล้ายๆว่าถ้าเห็นทหารไทยตรงไหนก็คือจะบึ้มบึ้มเลยอะท่านผู้ชม ประมาณนั้น คือเขาพัฒนามาใหม่นะครับ แล้วก็คนที่จะไปยัดใส่นี่ครับนะ ก็คือเด็กนะครับ แล้วก็ผู้หญิง นี่แหละครับคือสิ่งที่ให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าเขมรนะครับ มันไม่ได้มีความดีเลยท่านผู้ชม แม้แต่เด็กนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ผู้หญิงเนี่ยก็ยังไม่เว้นนะท่านผู้ชมนะ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหล่านี้เนี่ยครับนะ แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่ามันเกิดมาจาก DNA นะครับนะ ความชั่วเนี่ยมันเกิดมาจาก DNA เพราะฉะนั้นบ่าวยอดเองก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนอยู่ในประเทศไทยพร้อมที่จะเผยแพร่คลิปนะครับ แล้วก็อยากให้คนไทยเนี่ยแชร์ออกไปนะครับว่าเขมรเนี่ยมันเป็นบุคคลที่อันตรายนะครับ มันไว้ใจไม่ได้ขนาดนี้ครับนะ สมมุติว่าเป็นลูกนะ เป็นลูกของบ่าวยอดหรือว่าเป็นใครก็แล้วแต่นะ จะไม่ให้เล่นแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันอันตรายมากๆนะครับ ที่จะมาแกะกล่องจากไอ้ระเบิดนี่ครับ แกะกล่องนะ ซึ่งมันน่ากลัวมากๆ เพราะฉะนั้นการที่ได้เห็นเขมรแบบนี้คือพูดได้เลยว่า โอ้โหนะครับ มันมาจาก DNA นะ หลายคนมองว่า โอ้ มันก็มีคนดีคนชั่วนะครับ คนเขมร บ่าวยอดพูดเลยว่าเห็นแบบนี้แล้วคือ มันไม่มีคนดีหรอกครับนะ มันไม่มีคนดีแน่นอนนะครับ คนดีมันคงไม่สอนลูกสอนเมียให้ทำแบบนี้หรอกครับนะ เพราะอันตรายนะครับ แล้วก็สิ่งที่แบบนี้คือฮุนเซนนะครับ ต้องการให้ คนทุก เขาเรียกว่าทุกรุ่นเนี่ยให้คลั่งชาตินะครับ นะ สอนให้ไม่กลัวตุยต่างๆเนี่ยเขาก็สอน แต่สิ่งที่บ่าวยอดได้เห็นเลยคือชัดเจนครับฮุนเซนเอาตัวรอดนะครับนะแล้วก็เขมรเนี่ยบ่าวยอดทำไมบ่าวยอดถึงบอกว่าเขมรเกิดจาก DNA นี่แหละท่านผู้ชม เด็กนะครับ นะ เนี่ยก็เอาเข้ามายุ่งนะครับ ผู้หญิง ก็เอาเข้ามายุ่งนะครับ แล้วทำไมคนเหล่านี้ถึงเต็มใจหรือว่าไม่เต็มใจนะครับ บ่าวยอดเชื่อว่านะครับ เต็มใจนั่นแหละ เพราะการ พูดหว่านล้อมนะครับ หลอกล่อนะครับ เพราะความคิดไม่ถึงนะครับว่า ผู้นำเนี่ยที่พวกเขารักนักหนาเนี่ยที่เขาคลั่งไคล้เนี่ย คงจะไม่ทำร้ายพวกเขาหรอกนะเขาก็จะคิดแบบนั้น แต่นะครับ สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันผิดนะถ้าหากว่ามีคนเตือนคนบอกว่าสิ่งนี้มันไม่ดี สิ่งนี้มันผิด เขาก็คงไม่ทำหรอกครับ สิ่งนี้มันอันตรายนะครับเขาไม่รู้ยังมี เบบีอยู่เลยท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้น สิ่งที่บ่าวยอดพูดมาทั้งหมดคือ อยากให้คนไทยได้รู้ว่านี่ครับ เขมรนะครับ เอาทุกรูปแบบนะครับนะล่าสุดก็เอาเด็กนะครับนะ มาเป็นเครื่องมือนะครับนะ เอาผู้หญิงนะครับคนแก่นะครับ นะ คือ เขารู้จักไหมว่าสงครามคือ ทหารกับทหารนะครับนะ สงครามคือทหารกับทหารนะครับนะที่จะต่อสู้กันระหว่างชายแดนนะครับ อาวุธหนักเจออาวุธหนัก แต่นี่คือ เขมร กลับเอานะครับ ชาวบ้านนะครับตาดำๆนะเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะครับ ชาวบ้านนะครับ ที่ ได้เห็นแล้วคือ น่าสมเพชนะท่านผู้ชมนะคือ DNA เนี่ย มันก็จะบอกกรุ๊ปนะครับนะถ้าประเทศอื่นนะ ชาติลาวชาติไทยก็จะบอกกรุ๊ปนะครับบอกว่าเลือดกรุ๊ปไหน แต่นี่คือเขมรคือ DNA เนี่ยเขาจะบอก ชาติพันธุ์นะครับ ความชั่วความเลวนะ ถ้าเกิดว่า DNA เขมรเนี่ยมันไม่ดีหรอกครับนะอยู่มุมไหนแจไหน มันก็ชั่วไปหมดนะครับเค็มไปหมด เพราะฉะนั้น เหตุการณ์เหล่านี้นะครับ ก็เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่า ต่อให้จะเป็น เขาเรียกว่า เป็นอยู่ทุกซอกทุกซอยทุกมุมก็ต้องเอามานะครับ ต้องเอามาเข้ามาให้ได้นะ นั่นคือแนวคิดของคนเขมร คือทุกคนก็ต้องมีความรักชาติ มีความคลั่งชาติ คือบอยอด ถ้าหากว่าเป็นแบบนี้ บอยอดคิดว่าน่าคงจะเป็นการเรียนนะครับนะ น่าจะเอามาตั้งแต่อนุบาลเลยนะครับ ที่สอนให้ไม่รักไทย สอนให้เกลียดไทยเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าไม่มีการสอน ไม่มีการปั่นหัวเกิดขึ้นเนี่ย บอยอดเชื่อว่านะครับ ผู้หญิงแล้วก็เด็กๆ เขาก็จะรู้นะครับว่ามันอันตราย แล้วถ้ามันอันตรายแล้วจะทำไปเพื่ออะไรนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เขาไม่กลัวก็แสดงว่ามันไม่มีคนบอก หรือว่าการศึกษาเข้าไม่ถึงนะครับ ว่าสิ่งเหล่านั้นคือใครจะให้ลูกมาเล่นนะครับนะ สิ่งของที่อันตรายนะครับ สิ่งของที่โหดร้ายเนี่ยนะครับ ใครจะให้เอามาเล่นท่านผู้ชมนะ บอยอดก็คนคนหนึ่งแล้วที่ไม่มีแน่นอนนะครับนะ จะไม่มีแน่นอน บอยอดพูดเลยว่าจะไม่มีแน่นอนที่จะให้ลูกหลานตัวเองนะครับ มาทำแบบนั้น ก็คือจะไม่มีแน่นอน เพราะฉะนั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างชัดเจนนะท่านผู้ชมว่าเขมรเองนะครับ ก็ถือได้ว่าเลยเป็นอย่างหนึ่งเลยครับ ที่ตัวอันตรายแล้วก็ตัวน่ารังเกียจของสังคมโลกนะท่านผู้ชมนะ แล้วท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรครับ คิดเห็นเหมือนบอยอดไหมว่าสิ่งที่เขมรทำตอนนี้คือมันแย่นะครับ แล้วก็ไม่น่าที่จะให้อภัยได้แล้วนะท่านผู้ชมคิดอย่างไรครับ คอมเมนต์นะครับ เข้ามาพูดคุยกับบ่าวยอดได้ท่านผู้ชมนะ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ครับ บ่าวยอดก็ขอขอบคุณนะครับ พี่ๆ ทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมในช่องทางแรงงานลาว Channel นะครับพี่น้อง ซึ่งบ่าวยอดเองก็พูดเสมอว่าอาจจะพูดไม่เก่งนะครับ อาจจะพูดติดๆ ขัดๆ แต่ก็บ่าวยอดพูดเสมอว่าเต็มที่นะครับ เพื่อจะการแสดงออกว่าบ่าวยอดมาอยู่ประเทศไทย บ่าวยอดไม่ได้อยู่เฉยๆ นะครับ บ่าวยอดก็พร้อมที่จะปกป้องประเทศไทยเหมือนกันนะครับ ถึงแม้อาจจะไม่ใช่ทางด้านการทหาร แต่ทางด้านคำพูดและก็เผยแพร่คลิปท่านผู้ชม สวัสดีครับ